มาเรื่องของวงการผ้าเหลืองตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
ทีละเรื่องทีละเรื่องมันผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด
ค่ะ
เนี่ยนะก็เปิดเผยขึ้นมาไล่เรียงกันมาเลยล่าสุดไม่แผ่วจริงๆทนายกระดูกเหล็กอนันตชัยชัยเดชนะครับเปิดเผยหลักฐานเรื่องการโอนเงินจากพระชื่อดังที่ปทุมธานี
ค่ะ
นะฮะเหมือนกับโอนเงินผ่านไปยังสีกา
อืม
แล้วเพื่อในต่างประเทศด้วย
ค่ะ
แล้วพยายามจะให้สีกาโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวคือโอนไปโอนมาลักษณะการฟอกเงินอ่ะ
โอ้ ดูแล้วคนปกติไม่ทำแบบนั้นอืม
ใช่ สุดท้ายสีกาเขารู้สึกเอ้ยเขาถูกใช้เป็นเครื่องมือเขาก็ไปหารือกับทางกองทัพธรรม
ค่ะ ค่ะ อืม
ของทนายอนันต์ชัยเนี่ยนะฮะจนมีหลักฐานอะไรออกมาเนี่ยนะครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยครับเพจ Facebook ของทนายเปียกอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลที่ทนายกองทัพธรรมนะฮะก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังบอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้หญิงคนหนึ่ง เธออยู่ที่เยอรมนีนะครับอยากจะเอาผิดพระรูปหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีฐานยักยอกเงินวัดแล้วก็ฟอกเงินด้วยหรือไม่มีหลักฐานอะไรครับตอนแรกทนายเปียกเขียนรอบแรกก่อนเลยนะ
ค่ะ
ที่บอกว่ามีการโอนเงินในประเทศไทยเนี่ยสี่ครั้งด้วยกันครับครั้งแรกหกล้านครั้งที่สอง สองล้านเจ็ดครั้งที่สามอีกสองล้านนะฮะและครั้งที่สี่ หนึ่งล้านห้าเพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ยสิบสองล้านสองแสนบาทนะครับนี่นะฮะทางมูลนิธิกองทัพธรรมเนี่ยเขาบอกมีพยานเอกสารพยานบุคคลวัตถุพร้อมจะพิสูจน์ความผิดหรือว่าความบริสุทธิ์ของพระดังแถวปทุมธานีบอกเราบรรดาสาวกหายใจลึกๆเตรียมยาทำใจของโอสถสภาไว้กินด้วย
ค่ะ
นี่นะครับเราก็พยายามจะตรวจสอบไปยังทนายเปียกนะฮะสอบถามไปยังทนายเปียกอีกรอบหนึ่งก็เปิดเผยให้เรานะครับบอกตั้งแต่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนนะระดับเจ้าอาวาสเลยนะพระที่ถูกระบุถึงเนี่ยพฤติกรรมยักยอกเงินวัดฟอกเงินลักษณะคือหลอกสีกาหรือเป็นการบีบบังคับเนี่ยฮะหลังจากนั้นแกก็เปิดหลักฐานการโอนเงินมาเลยเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
นี่ยอดหกล้าน
อืม
ปิดชื่อปิดอะไรไว้ก่อน
ค่ะ
นี่หกล้านนะครับให้สีกาโอนเงินจากธนาคารแห่งหนึ่งในประเทศไทยไปยังธนาคารที่เยอรมันรวมแล้วยี่สิบเจ็ดครั้งโอนเงินภายในประเทศเยอรมนีอีกสองครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นรวมเป็นยี่สิบเก้าแล้วมีการโอนเงินเข้าบัญชีองค์กรของพระรูปนี้องค์กรนี้เปิดบัญชีไว้ที่เยอรมนีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มพระร่วมกันบีบบังคับให้สีกาโอนเงินจากบัญชีองค์กรเพื่อจะเข้าบัญชีส่วนตัวของพระที่เปิดในเยอรมนีนะครับเนี่ยเหมือนกับพฤติกรรมเนี่ยใช้องค์กรในประเทศเยอรมนีเป็นศูนย์กลางฟอกเงินหรือเปล่าทนายเปียกตั้งข้อสังเกตแบบนี้จนผู้หญิงคนนี้ถูกทางการของเยอรมนีกล่าวหาว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฟอกเงินร่วมกับพระไปด้วยครับเธอเนี่ยเริ่มระแคะระคายและไอ้พฤติกรรมนี้มันมันไม่ work แล้วนะฮะแล้วเธอก็ไม่อยากจะทำงานแบบนี้ให้กับพระอีกนะฮะทำให้พระรูปนี้โกรธครับฟ้องเธอทั้งแพ่งและอาญาในคดีที่เยอรมนีตัวเธอเองก็ถูกหลอกให้ใช้ทำงานเช่นเดียวกันแล้วก็ยังพบพยานหลักฐานที่พระรูปนี้นะฮะรับเงินบริจาคทั้งในประเทศและต่างประเทศแล้วไม่นำเข้าบัญชีวัดด้วยทนายเปียกบอกมากเลยนะครับจำนวนมากเลย แล้วยังมีข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของไปสนิทชิดเชื้อ กับสีกาอีกคนหนึ่งอย่างออกหน้าออกตา
ค่ะ
น่าจะเข้าข่ายไหมการกระทำผิดหลายเรื่องเลยนะฮะถ้าดูตามความผิดเนี่ยทั้งยักยอกทรัพย์นะหลายมาตราเลยหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบอีกหนึ่งสี่เจ็ดอีก
อืม
ที่เอาทรัพย์สินเบียดบังเป็นของตัวเองแบบนี้อาจจะรวมถึงฟอกเงินด้วย อ่ะไปฟังนะฮะจากปากทนายเปี๊ยกครับ
อืม
เป็นเจ้าของวลีเด็ด เกี่ยวกับเรื่องการสอนธรรมะซึ่ง แตกต่างจากพระไตรปิฎก
อืม
เหมือนกับจะแทนพระไตรปิฎกได้เลยซึ่งมีข้อกังขามากมาย
อืม
แล้วก็มีข้อโต้แย้งมากมาย ถ้าเอ่ยขึ้นมาทุกคนรู้จักหมด อ่ามันก็เลยเป็นเรื่องที่
อ๋อ
ค่อนข้างที่จะ ใหญ่ครับ
ช็อกวงการ กว่าที่ผ่านมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเงินนี้ไอ้นี้คือไอ้นี้หลักฐานที่อยู่ในมือเราเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจน ชัด
แล้วส่วนเรื่องสีกานี่มีเกี่ยวข้องไหมคะ
สีสีสำหรับผมสีกาเนี่ย ผม ผมแค่รู้มาว่า เขาว่า ใช่หรือใช่ไม่ใช่เนี่ยเราไม่รู้ แต่พฤติกรรมเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะใช่ซึ่งผมก็ไม่ยืนยันนะ
อืม อืม ค่ะ
แต่หลักฐานเนี่ย สำหรับผมนี่คือหลักฐานการโอนเงินเนี่ยชัดเจน
อืม
คุณต้องดีแคลร์กับ ตำรวจ หรือปปช.ให้ได้ว่าเงินสิบสองล้านสองแสนเนี่ยเอามาจากไหน
อืม
วัดดังที่ปทุมธานี ทนายเปี๊ยกบอกมีวลีเด็ดเกี่ยวกับการสอนธรรมะ พอจะคาดเดาได้ไหมถ้าเกิดเป็นสายสายพระสายอะไรแบบนี้ที่ปทุมธานี
ถ้าเป็นคนที่เข้าวัด
เออ
ชอบฟังธรรมะก็น่าจะรู้
จริงๆเรารู้แล้วล่ะครับว่าวัดไหนนะเจ้าอาวาสรูปไหนนะฮะแต่ด้วยความที่
ค่ะ อืม ค่ะ
ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
มันยังอยู่ในกระบวนการไง
อาจารย์ตรินก็โพสต์เหมือนกันบอกพระบางรูปเริ่มไหวตัวทันคล้ายกับจะหนีและทำลายหลักฐาน
ค่ะ อืม
หวังว่าเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องไปแล้วเนี่ยจะไม่ทำให้สังคมผิดหวังนะครับ อาจารย์ตรินหมายถึงพระรูปนี้หรือเปล่าเคสเดียวกับทนายเปี๊ยกหรือไม่
ค่ะ อืม
ติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมแต่
ค่ะ
ในเมื่อเกิดขึ้นที่ปทุมธานี
อืม
เราก็ต่อสายโทรศัพท์ไปคุยกับทางผอ.สำนักพุทธศาสนาจังหวัดปทุมธานี
ค่ะ
นะฮะคุณปราณสุวีอ่าวอารามรัตน์ บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะเรื่องนี้เพิ่งจะทราบเรื่องเหมือนกันจากเพจดังนี่แหละ
ค่ะ
ก็คือเพจทนายเปี๊ยกยังไม่ฟันธงว่าเป็นวัดไหนหรือพระรูปใดครับขอไปถามหลวงพ่อก่อนแล้วเดี๋ยวจะประสานพระปกครองเนี่ยมาตรวจสอบเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับอลองไปฟังฮะ
เรื่องเรื่องเงินเนี่ยเรายังไม่ได้ทราบมาก่อน
ค่ะ
อ่าทาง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 เรานี่ยังไม่ได้ทราบเรื่องเงินมาก่อน แต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยมันมีผู้ร้องเข้ามาอยู่แต่ว่าเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับเงิน
อืม
ก็เป็นเรื่องพฤติกรรม อื่นๆของท่านนะครับ อันนั้นเราทราบอยู่แต่ว่ากรณีที่พูดถึงในข่าวเนี่ย
อืม
โดยที่ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นวัดใดเพียงแต่บอกกว้างๆว่าเป็นวัดในจังหวัดปทุมเนี่ย
ค่ะ
เราก็ยังไม่ทราบว่าเรายังไม่ได้ทราบชัดเจนว่าท่านระบุเป็นวัดใดนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็จะยังไม่ระบอกว่าเป็นวัดใดวัดหนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เดี๋ยวจะเอาข้อมูลทั้งหมดที่เป็นข่าวนี่แหละ
อืม ค่ะ
เอาเข้าไปกราบหลวงพ่อเจ้าคณะผู้ปกครองก่อน
ค่ะ
นะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้เจ้าคณะผู้ปกครองท่านจะพิจารณายังไงท่านจะได้ ดำเนินการนิมนต์ หลวงพ่อมาสอบถามข้อเท็จจริงหรือไม่อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวให้เจ้าคณะผู้ปกครองท่านเป็นผู้พิจารณา
เรียกมาสอบอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ ได้ค่ะ
ทางผอ.สำนักพุทธที่ปทุมธานีนะฮะบอกเดี๋ยวถ้าเกิดระบุชัดแล้ว เป็นรูปไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบวันพรุ่งนี้แต่ถ้าฟังเสียงน่ะรู้อยู่แล้ว
ค่ะ
ท่านรู้อยู่แล้วเพราะพฤติกรรมอื่นนะ
ค่ะ
พฤติกรรมอื่นที่อาจจะเดินโดนร้องเรียนมาก่อนหน้านี้เนี่ยรู้แหละเป็นใครเป็นอะไรแต่ไอ้เรื่องเงินที่สิบสองจุดสอง
อืม ใช่ อืม
ล้านเนี่ย
อืม
ยังไม่ทราบ
ก็ต้องอยู่ในเส้นทางการตรวจสอบกันต่อไปนะคะแต่ถ้าหากว่าทราบแล้วว่าเป็นใครเดี๋ยวจะลงไปตรวจสอบก็อย่างที่พี่โจบอกอะถ้าหากว่าท่านได้ฟังเสียง
เออ
ได้ยินคลิปอะไรแบบนี้ก็คงจะรู้เนี่ยวันพรุ่งนี้ก็ถึงจะเข้าไปตรวจสอบถ้ารู้แล้วนะคะ